ดอกตูมงามๆครับนี่ ป๊าดครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ออกเป็นหมู่ครับ พุ่นน่ะ ดอกบานเรียงกันซาบลาบอยู่ครับพุ่นน่ะ นี่สองดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่ง พุ่น ป๊าด ตาสะอ่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับ มื้อนี้กะวันหยุดครับ วันเสาร์ที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมสองพันยี่สิบสามครับ มื้อนี้กะลุกแต่เช้า ตื่นแต่เช้าเข้าป่ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะครับ มาไต่มาส่องเอานี่แหละครับ ตอนนี้เวลากะตีห้าแล้วเนาะครับ มาครับ มาหาเลาะเบิ่งเห็ดนำกันครับนี่ครับ พ้อแล้วเด้ครับนี่ อุ้ย เห็ดระโงกครับ นี่ ดอกแรกครับ ทางเขาเลยครับนี่ กะต้องมาแต่เช้าเนาะครับ เพื่ออั่นสายมาย้านคนมาหลายนะครับ เห็ดระโงก นี่ครับดอกหนึ่งครับ คันแม่นพ้อตอนมันเป็นไข่นี่มันก็สิงามอยู่เนาะครับนี่ อืม ขาเปียตีนเปียแล้ว เอาได้อยู่ พุ่นครับดอกหนึ่งครับ เอานี่นี่นี่ครับ สามดอกหนึ่งครับ เห็ดระโงกเหลืองตัวนี้ครับ อืม ดอกงามๆเลยครับนี่ บานเมิดแล้วครับนี่ ตีนมันเปียครับ เห็ดระโงกขาวดอกตูมงามๆครับนี่ สองดอกติดเลยครับ คุณครับ พ้ออีกแล้วครับ เห็ดระโงกครับ โอ้ ดอกนี้ไหม อืม ถืกเงียงบุครับ จอกินแล้วตีนเห็ด ดอกงามเนาะครับ ป๊าด ดอกนี้แหม ดอกบานบักใหญ่เลยครับเนี่ย พุ้นน่ะ อืม มีสองดอกเด้ครับนี่ อืม ดอกนี้อั่นเน่าแล้วครับ ร่วงแล้ว คือสิได้ดอกนี้ดอกเดียวครับเนี่ย เห็ดไข่ดอกนี้กำลังพ่นดินขึ้นมาครับ อืม ขาอวบๆเลยครับเนี่ย ดอกตูมงามๆครับนี่ นี่ครับดอกหนึ่งครับ ป๊าด ดอกนี้ไหมครับ พุ่นน่ะ ดอกใหญ่เนาะครับ เห็ดตะไคร้ขาวครับเนี่ย อืม ขายาวๆเลยครับ อืม ดอกนี้ไหมครับ แฮ่งหาแฮ่งพ้อครับนี่ พุ่นน่ะ แต่สะอ่อนคัก ป๊าดครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ออกเป็นหมู่ครับ พุ่นน่ะ ดอกบานเรียงกันซาบลาบอยู่ครับพุ่นน่ะ นี่สองดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่ง พุ่น ป๊าด แต่สะอ่อนคัก อืม ดอกเห็ดไหม เห็นบ่ โอ้ นี่ไหม หมู่เดียว หาหกดอกเลยครับนี่ กิ้งกือมันมากินดอกเห็ดตัวครับเนี่ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้เฒ่าแล้วครับ เอาบ่ได้แล้วครับนี่แห้งแล้ว เอาปล่อยให้มันเป็นเสื้ออยู่นี่แหละครับ พุ่นครับ เห็ดตะไคร้ออกอยู่หม่องกลางเดินเลยครับเนี่ย อืม คันแม่นคนมาทางนี้ก่อนนี่คือสิบ่เหลือครับ มันออกกลางแจ้งโพดเนาะครับ ดอกนี้ ดอกงามๆครับนี่กำลังบาน พุ่นนะครับ จนสิเต็มกระตาแล้ว เอานี่ดอกหนึ่งครับ ปลูกไว้ซะเป็นหยังนี่ มื้ออื่นค่อยมาเบิ่งเนาะครับนี่ มันสิยังบ่ เอา หาต่อครับบัดนี้ พุ่นครับ เห็ดตะไคร้ดอกบานออกอยู่พุ่มไม้ครับนี่ ป๊าดดอกบักใหญ่เลยครับ อู้ เดี๋ยวผมวางกระตาดีๆก่อนมันสิขวบ ดอกใหญ่เนาะครับนี่ พวนน่ะ มีหอดกิ่งเกือน มันมาเจาะขาเห็ดครับนี่ โอ้ จนสิเต็มกระตาโลดครับนี่ ไปครับ หาต่อครับ อ่า ดอกนี้ไหม ดอกสีแหล่ๆเลยครับ ป๊าด พู้นนะครับ เห็ดตะไคร้ ดอกบักใหญ่เลยครับพู้นน่ะ ป๊าด ตาสะออนคักเนาะครับนี่ อื้อ เบิ่งแหน่ล่ะ มีฮอดดอกตูมมันครับ พู้นนะครับ ขาเห็ดแหม ขาใหญ่ก็ใหญ่ ยาวก็ยาวครับ อืม ดอกแน่นๆหนาๆเลยครับ เดี๋ยววางดีๆก่อนครับ มันจะแตก ครับผมก็จะกลับแล้วเนาะครับ เพราะว่ามันได้เห็ดเต็มกะต่าแล้วครับ บ่มีหม้องใส่ครับนี่ครับ ผลงานเก็บเห็ดเช้านี้เนาะครับ เห็ดตะไคร้ล้วนๆครับ กะเห็ดระโงกก็ได้นำอยู่แล้วครับ อยู่ใต้ก้นกะต่าพู้นครับ บ่แม่น บ่แม่นแตกมุ่นแล้วบ่ครับนี่ เช้านี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะครับ ได้เห็ดไคครับ ได้เห็ดระโงกมาพร้อมหน่อยหนึ่งเนาะครับ ครับจั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ กับอันคลิปกินโชว์นำเด้อครับ ฝากติดตามรับชมกันแหน่เด้อครับ เพราะว่าอั่นคันสิเฮ็ดเก็บคลิปเก็บเห็ดอันแบบต่อเนื่องมันก็บ่ได้เนาะครับ เพราะว่าอั่นก็ต้องไปเฮ็ดงานประจำนำเนาะครับ ก็อาศัยช่วงวันหยุดเนาะครับ หรือช่วงที่แบบว่าตื่นทันนะครับ ช่วงเช้ามืดก็สิมาเก็บเห็ดก่อนไปเฮ็ดงานเนาะครับ ครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บรรยากาศป่าครับ เช้านี้เนาะครับ แดดบ่ทันได้ออกครับ